อ่ามาฮักแพงมาลูกมาด้วยเวลาที่จำกัดมา
โอ้โห
วันนี้มีนักร้องมาออดิชั่นด้วย
อ๋อ มา อีหลาฮักเพลงห้องเพลงหยัง
ฮักอ้ายหลายตายกะซางค่ะ
ฮักอ้ายหลายไต่กระสังเป็นคนทั้งไหนคือเว่าคือจังคนผู้เขียวแต่เดี๋ยวนี้
เป็นคนเสลภูมิค่ะ
เสลภูมิ
เว้าคือก็ทั้งภูเขียวอีก
อุ้ย เตี้ย
เออแต่ภูเขียวเกษตรทั้งแกงข้อกับบ่คือบันนี่เด้
บ่
แมน
แมนอันนี้เขาอยู่เสลภูมิร้อยเอ็ด
อืม
สงสัยสิอยากมาเป็นลูกไผ่ทั้งพี่
<laughs> บ่แน่แล้วเนาะเออเอา
อ่ะมาแล้ว
ไม่อยาก
ฮักอ้ายหลาย หวังสิมา ตายหน้า จังหนีพ่อแม่มา หอบเอาผ้ามานำพี่ ได้กันมา ผัดว่าน้องบอดี พี่สิตีและขาทางน้องบ่ว่าหยัง สร้างบ่คิดเบิ่งครั้ง ข้าวหักพอถนอมกันเดียนโอ พี่ยังขันอาสา ว่าสิตายเทียนใด จังตัดใจมานำอาย หวังเอาชาย เป็นพี่เพิ่ง คิดบางดีแล้วบ่อาย ยังสิหายว่าดามี เออ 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 พี่เออ หนีจากพ่อแม่มาหวังตายดาบหน้าพึ่งพาพี่ชาย อายแสนอายก็ทนได้ด้วยรักผูกพัน คำพี่ออดอ้อนออสอสัญญามันบอกว่าจะตายร่วมกัน ตัดใจจากบ้านวันนั้นทิ้งพ่อแม่ฉันหนีตามพี่มา จะฆ่าให้ตายเชียวหรือที่รองรับมือเมื่ออารมณ์ร้อนแรงถือว่าเมียไม่ได้แต่งจะฆ่าจะแกล้งก็ทำตามใจ คุมสติไว้อดใจทุกมาย่ามเขาด่าพ่อเสือ พ่อเสือกับเพียงได้นางเหงา คำพูดเท่าเพิ่นเคยบอกเคยสอนตอนเมื่อยามตกทุกข์จังคิดหวนเห็นหู สู้กับมันต่อไปให้สมหัวใจที่ง่ายกับเขา อย่ากลัวหนี นี่มาตามใจเรา ความผิดอยู่ที่ใครกันเล่าหลงรักเขาจนลืมตัว ชั่วก็ต้องทนจะคืนบ้านตนก็อายเพื่อนฝูงอายป้าอายลุงทุกคนเขาจะเย้ยหยัน ได้หอบผ้าตามพี่มา จะฆ่าให้ตายไม่หวั่น จะทนถึงเงินถึงกันจะไม่ยอมหันหลังคืนบ้านตนทนเต็มที่ตบตีกับเมียพี่บ่ทนดอกอายดอกอายกะเถินได้แลนนำไปอยู่กันวัดทินทางใดยอมเป็นเมียชาย บ่ไล่ ไล่อาย ขอบคุณรางวัลน้ำใจ
มิกมิกมิกเพลงใหม่เอาเดี๋ยวอุ๋งอิงก่อนลูกเดี๋ยวมีนักร้องออดิชั่นมาขณะที่รออุ๋งอิงนะครับขออนุญาตเปิดไฟ เดี๋ยวอุ๋งอิงสั่งเพลงเลยลูกสั่งเพลงเลย เปิดไฟเปิดไฟแล้วเปิดทำไม
เปิดทำไมฮะ
กับอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนกับเครื่องดื่มชูกำลังสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามิน
ดี
ผสมสารสกัดจาก
โสม
ขวดใหญ่ๆแค่
สิบบาท
สิบบาทนะครับหาซื้อได้ตามท้องตลาดหรือร้านที่มีทั่วแช่ทั่วไปเป็นเครื่องดื่มชูกำลังกินแล้วกระชุ่มกระชวยดื่มแล้วทำให้กระปี้กระเป๋า
แม่
ผู้บ่าวคนแรกค่ะ
สดชื่นนะครับฉะนั้นนะครับตอนนี้ขออนุญาต ตรงที่ด้านหน้าของผมมองจุดตรงที่พี่น้องตรงแม่ค้ายืนอยู่ติเพิ่นยืนถ่ายอยู่แล้วเนาะ
ใช่ แมนแมน
ลุกขึ้นแล้วหันหลังกลับนะครับไปที่บูธงานของเราแจกฟรีอายุสิบแปดปีขึ้นไปเดินไปรับได้เลยนะครับขออนุญาตตั้งสักสามแถว
ครับผม
ขันบ่ตั้งแถวมันสิบ่เป็น
ระเบียบค่ะ
สาว
นี่
สาวน้อย
น้อย ขันว่าตั้งแถวมันสิว่าเป็นสาวน้อย
ครับผม
เออเพราะนั้นนะครับเราแจกฟรีกับเครื่องดื่มสมโอทีนะครับไปที่ไหนไปด้วยกันไปทุกที่แจกฟรีสุดๆหมองเอาขออนุญาตคณะกรรมการนะครับเดี๋ยวเช็คเศร้าให้แล้วสักก่อนเนาะนะครับอาม่า
ครับ
ดื่มแล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะครับไปที่ร้านตู้
ช่วงหัวค่ำนี้นะครับ ระหว่างที่คอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงนะครับ บริเวณด้านหน้าเวทีแห่งนี้นะครับปลัดขอไว้ก่อนนะครับ กับทางคณะกรรมการขอพี่น้องว่าอย่ายืนเต้นบริเวณด้านหน้าเวทีนะครับ ถ้าพี่น้องสนุกสนานนะครับ ด้านข้างนะครับสองข้างด้านหลังได้เต็มที่นะครับ ดีไหมครับ อ่าถ้าดีขอเสียงปรบมือครับ
เอาพี่น้องหลังจาก check sound แล้วแล้วก็
ครับสวัสดีครับ
กรรมการขึ้นเปิดงานเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราก็พามาเบิ่งบรรยากาศหลังฮ้าน
ขอบคุณครับท่านว่าที่พันตรีสมศักดิ์อุ้ยปัญญาวงศ์ปลัดอำเภอภูเขียวครับพี่น้องครับ
ถ่ายไปมันครบแปดนาทีเนาะเพราะว่าตะกี้มันไม่ถึงแปดนาที
ท่านต่อไปครับ
เนาะพี่น้องเอานี่แหละ
ท่านนายกภูมิใจภูคำนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังโนน
ตอนนี้ข้างบนเวทีคณะกรรมการก็กำลังกล่าวเปิดงานนะคะหลังฮ้านทีมทีมแดนเซอร์เขาก็
นะครับ
เตรียมพร้อมแล้วนะคะ
พระเดชพระคุณหลวงปู่ก็เป็น
เตรียมพร้อมแล้วรอขึ้นเวที
นะคะ คือที่ศาลเจ้าคณะตำบลเขียวที่เจ้าวาดวัดภูเขียว
เต้นหมอลำก็กำลังเร่งกันแต่งหน้าเนาะค่ะพี่น้องเตรียมตัว
ได้เวลา สักครู่นะคะก็ขอกราบเรียนท่านสจจตุพรชื่อสุวรรณ
standby แล้ว standby แล้ว
ท่าน ท่านปลัดอำเภอนะคะท่านผู้อำนวยการ
คนกระจิกกระจอกไปเลยเด้อค่ะ
โรงเรียนบ้านหลังเทียมท่าน
เมื่อคืนนี่คนเปียก
ผู้นำท้องถิ่นท้องที่
เมื่อคืนนี่ เราแสดงตากฝนเนาะค่ะพี่น้อง
แล้วก็ขอสวัสดีพี่น้องนะคะชาวตำบลใกล้เคียงแล้วก็ตำบล กวางโจนแล้วก็พี่น้องที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ทุกท่านนะคะดิฉันนะคะในนาม